ต่อครับ ข้อหนึ่ง ข้อมูลข่าวสารที่มีคำสั่งไม่เปิดเผย และอยู่ในความครอบครองดูแลของหน่วยงานของรัฐไม่ว่าหน่วยงานของรัฐนั้นจะเป็น รัฐรวมทั้งรัฐวิสาหกิจด้วยก็ได้นะครับอันนี้เรียกว่าอะไรครับ ข้อมูลข่าวสารขึ้นต้นด้วยคำว่าข้อมูลข่าวสารที่มีคำสั่งไม่ให้เปิดเผย
ข้อมูลข่าวสาร
นะครับอันนี้เรียกว่าอะไรครับข้อมูลข่าวสารลับอ่า
ลับอย่างเดียว
อ่าลับอย่างเดียวนะไม่ใช่ข้อมูลของทางราชการข้อมูลลับของทางราชการไม่มีนะครับเขาเรียกว่าข้อมูลข่าวสารลับตามระเบียบนี้โอเค การดำเนินการใดๆของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับประโยชน์สาธารณะและประโยชน์ของเอกชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงการเมืองระหว่างประเทศเศรษฐกิจสังคมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีตรงกับข้อใด ขีดเส้นใต้คำว่าประโยชน์สาธารณะหรือประโยชน์ของเอกชนอันนี้ตามระเบียบนี้เรียกว่าประโยชน์แห่งรัฐครับ ต่อไป หัวหน้าหน่วยงานของรัฐสำหรับราชการส่วนภูมิภาคตรงกับข้อใดใครเป็นหัวหน้าหน่วยงานของรัฐตาม ระเบียบนี้ในส่วนภูมิภาคคือใครครับผู้ว่าราชการจังหวัด ถ้าส่วนกลางล่ะ ถ้าส่วนกลางนี้ก็ขึ้นอยู่เขาเรียกว่าหัวหน้าส่วนราชการ พอขึ้นหัวหน้าส่วนราชการมันก็จะมีหัวหน้าส่วนราชการที่ขึ้นตรงกับรัฐมนตรีหรือหัวหน้าส่วนราชการที่ขึ้นตรงกับนายกอย่างนี้เป็นต้นเนื้อไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ถามแค่ภูมิภาคนะครับ ข้อสี่ข้อใดมีอำนาจทบทวน การปฏิบัติ ราชการตามระเบียบนี้รวมทั้งมีการแก้ไขเพิ่มเติมระเบียบนี้ได้ตามความเหมาะสมถ้าพูดถึงข้อนี้ ตามภาษากฎหมายคือผู้รักษา การตามระเบียบนี้นั่นเองท่านคิดว่าใครครับ นายกรัฐมนตรี อ่าโอเคทั้งสองระเบียบเลยนะครับอ่าต่อมาครับ ระยะเวลาในการทบทวนการปฏิบัติหน้าที่ราชการตามระเบียบว่าด้วยความลับของทางราชการทบทวนยังไง ท่านอย่าไปจำแผนเผชิญเหตุนะ แผนเผชิญเหตุในระเบียบว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยเนี่ยหรือแผนตัวนั้นเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งปีนะอย่างน้อยหนึ่งครั้งในทุกๆสองปีอ่าอันนี้คือทบทวน ทุกภารกิจเลยนะครับอันนี้ยังไงครับ
สามปี
สามปีหรือห้าปีดีห้าปีทุกๆห้าปีให้ทบทวนนะครับโอเค ห้ามตอบสองปีนะ หนึ่งครั้งในทุกสองปีนะคืออะไรนะครับแผนเผชิญเหตุโอเค คือการรักษาความปลอดภัยของสถานที่นะครับต่อไปข้อหก
ใครมาเขียน
ข้อใด
อาจารย์
มีหน้าที่รักษาข้อมูลข่าวสารลับในหน่วยงานของตนเองครับท่านนี้
ใครใครล่ะ
ใคร
ใครล่ะ
มีหน้าที่รักษาข้อมูลข่าวสารลับ นะครับข้อมูลข่าวสารลับความหมายก็คือ ข้อมูลที่มีคำสั่งไม่ให้เปิดเผยซึ่งอยู่ในความครอบครองดูแลของเราครับใครมีหน้าที่น่าจะตอบได้ครับ ประเด็นตอนนี้ถ้าเริ่มเกิดความสับสนแล้วว่าฉันจะตอบหัวหน้าหน่วยงานของรัฐหรือจะตอบผู้บังคับบัญชาดีเพราะครั้งก่อนเราถูกหลอกมาแล้วใช่ไหมในพระราชกฤษฎีกาใช่หรือไม่
ครับอันนั้นก็
อ่า มีหน้าที่ประเมินผลการปฏิบัติงานนี่คือใครอันนั้นคือผู้บังคับบัญชาใช่หรือไม่แต่อันนี้คือ เอาข้อไหนครับหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ โอเคอย่าตอบผู้บังคับบัญชานะโอเคผ่านครับ ยี่ข้อเจ็ดบุคคลที่จะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารลับในชั้นลับใด ต้องเป็นบุคคลตามข้อใดเอาข้อหนึ่งมาตอบเอาเอาระเบียบตะกี้นี้มาตอบครับ บุคคลที่มีไม่มีประวัติเสื่อมเสียบุคคลที่ได้รับความผิดชอบมีความซื่อสัตย์สุจริตบุคคลที่รับความมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาหรือบุคคลที่ผู้บัญชามอบหมายไว้วางใจตอบข้อไหนครับ อ่าข้อสี่ครับท่าน ต้องเขาใช้คำว่าไว้วางใจใช่ไหมครับอ่าโอเค
เลขาสูง
ต่อไปครับข้อแปด อ่าเริ่มมาแล้วเริ่มมาของพวกเราแล้วทีนี้เหมือนเดิมแล้วครับท่านทีนี้อันเดิมเลยระเบียบนี้นะครับข้อใดไม่ใช่องค์การรักษาความปลอดภัย อ่าข้อสี่ไม่มีโอเคนะครับต่อไป ข้อใดเป็นองค์การรักษาความปลอดภัยฝ่ายพลเรือน
ตำรวจ
ฝ่ายพลเรือนข้อใดครับสำนักข่าวกรองแห่งชาติ
รอง สำนักข่าว
ข้อใดเป็นองค์การรักษาความปลอดภัยฝ่ายทหาร
ศูนย์รักษาความปลอด
ศูนย์รักษาความปลอดภัยข้อสองนะครับ ข้อใดเป็นองค์การรักษาความปลอดภัยฝ่ายตำรวจ กองบัญชาการตำรวจสันติบาลเห็นไหมครับมันเลยคู่กันนะครับ ต่อไปสิบสองสำนักข่าวกรองแห่งชาติสังกัดหน่วยงานใด สำนักนายกอ่าต่อไปครับ อันอื่นเขียนได้ไหม
ได้
ได้นะโอเคนะไม่ไม่ผ่านนะมันผ่านมาแล้วนะครับท่านสิบสามข้อใดไม่ใช่ชั้นความลับของข้อมูลข่าวสารลับ อ่ามีอะไรครับลับมากสุดไม่มี นะครับอันนี้ก็ระเบียบเดียวกันใช้อันเดียวกันเลยนะครับก็จะมีลับสุดนี่คืออะไรนะ Top Secret ลับมาก Secret ลับ Confidential อ่าโอเค อ่ะอีกสักรอบนะครับ Confidential ก็ลับ Secret ลับมากแล้วก็ Top Secret ลับที่สุดเหมือนกันครับก็คือจะเขียนล้อระเบียบตัวนั้นนะครับถ้าอย่างนี้ล่ะ ห้ามพลาดนะนี่
ร้ายแรง ลับมาก
ข้อมูลข่าวสารใดหากเปิดเผยทั้งหมดบางส่วนทำให้เกิดความประโยชน์แห่งรัฐเสียหายอย่างร้ายแรงอันนี้ลับมากนะครับ ข้อใดมีหน้าที่รับผิดชอบการกำหนดชั้นความลับรับผิดชอบกำหนดชั้นความลับอันนี้ก็
หน้าหน่วยงาน
หัวหน้าหน่วยงานของรัฐนะครับสิบเก้าข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบขีดเส้นใต้คำว่าองค์ประกอบครับทีนี้
องค์ประกอบ
องค์ประกอบการกำหนดข้อมูลในชั้นความลับไม่พูดถึงระเบียบที่ผ่านมาแต่มาพูดถึงระเบียบนี้ครับท่านอ่า ไม่ใช่นะถ้าเดาทางผมออกตัดข้อไหนทิ้งครับตัดข้อสี่ทิ้งครับองค์ประกอบจะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันหกอย่างอ่ะผมให้ท่านดูข้อนี้ครับอยู่ในข้อสิบเก้าของระเบียบข้อนี้ อ่ะหนึ่งตามนั้นเลยนะครับท่านจดเพิ่มได้เลยนะครับองค์ประกอบจะมีหนึ่งความสำคัญของเนื้อหา สองแหล่งที่มาของข้อมูลข่าวสารสามวิธีการนำไปใช้ประโยชน์ผมแบ่งสามกลุ่มนี้กลุ่มที่สี่คือจำนวนคนที่ต้องทราบ ห้าผลกระทบหากเปิดเผย แล้วก็หกหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยหกองค์ประกอบของการกำหนดข้อมูลข่าวสารลับ นะครับ ผมก็เลยออกล้อไว้อีกข้อหนึ่งนะครับบางคนจดเรียบร้อยแล้วก็จะตอบได้ข้อต่อไปนะ ไม่ใช่คือข้อสี่ตัดทิ้งนะหนึ่ง สอง สามนี่ถูกทุกข้อถูกต้องไหมครับต่อมาครับองค์ประกอบในการพิจารณากำหนด ชั้นข้อมูลข่าวสารลับข้อใดถูกต้องอันนี้ท่านก็ตอบได้เลยครับต้องอะไรครับนี่ถูกทุกข้อ หกครบครบหกองค์ประกอบไปยังทีนี้
ครบ
ครบแล้วท่องเอานะครับต่อมา ไม่มีในระเบียบแรกแต่มีในระเบียบสองคือสีของปกครับท่านทีนี้อ่าเพิ่มเติมดอกจันอ่า ดอกจัน เอกสารลับมันจะมีปกรองปกในนะครับปกนอกและในระเบียบนี้ก็จะบอกวิธีการจัดส่งเอกสารที่เป็นชั้นความลับนะครับอ่าโอเคครับเครื่องหมายแสดงชั้นความลับให้ใช้ตัวอักษร ชั้นของความลับที่ใหญ่กว่าตัวอักษร ขนาดธรรมดาไม่ได้บอกว่า สามสิบสอง point สามสิบหก point อะไรนะครับท่านคือใหญ่กว่าขนาดธรรมดาโดยใช้สีตามข้อใดตอบผมหน่อยครับ
สีแดง
ที่ท่านจะมาทำใช้อะไรครับ
สีแดง
อย่าแดงเฉยๆนะมันมีหรือด้วยนะครับในระเบียบนี้อ่าเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นสีแดงก็อย่างเดียวก็ได้นะครับอ่าโดยใช้สีแดงหรือสีอื่นที่สามารถมองเห็นได้เด่นและชัดเจน แต่ที่นิยมใช้คือนิยมอะไรนะครับแดงโอเค มันชัดเจนไงนะครับท่านบางบางครั้งแดงก็ไม่ใช่แดงบางครั้งส้มก็ไม่ใช่ส้มอย่างเงี้ยอาจจะเป็นสีอื่นเห็นไหมครับท่าน อ่าโอเคนะ ผ่านข้อสามนะสีนะนี่ ต่อไป เนี่ย
การแสดง
ผมให้ท่านดูในข้อที่ยี่สิบเอ็ดเพราะว่าผมออกข้อที่ยี่สิบเอ็ดมันจะตรงกับข้อที่ยี่สิบเอ็ดในระเบียบพอดีนะครับอ่าและมันออกข้อสอบบ่อยไงครับท่านผมอ่านให้ฟังนะครับเครื่องหมายชั้นความลับให้ใช้ตัวอักษรชั้นความลับที่ขนาดใหญ่กว่าตัวอักษรธรรมดาโดยสีแดงหรือสีอื่นที่สามารถมองเห็นได้เด่นและชัดเจนให้ตอบตามเขาโอเคครับ ยี่สิบสองทีนี้มาดูครับการแสดงชั้นความลับในข้อมูลเอกสารนะครับมีสภาพเป็นเอกสารถ้าเป็นเอกสารนี่แสดงชั้นความลับตามข้อใด อ่านดูซิที่เราจะประทับชั้นความลับนะครับ
หน้ากลางกระดาษบนและล่าง ตอบหนึ่งหรือสอง
อ่ะตอบข้อสี่นะครับตอบข้อสี่นะการแสดงชั้นความลับที่เป็นเอกสารให้ท่านแสดงความลับตรงกลางหน้ากระดาษด้านบนและด้านล่างของทุกหน้าเอกสาร
กระดาษเข้าปก บน
คำว่ากลางหน้ากระดาษไม่ใช่กลางหน้ากระดาษนะครับกลางหน้ากระดาษบนและล่าง ถูกต้องไหมครับท่านไม่ใช่ประทับอยู่ตรงกลางหน้ากระดาษเลยนะครับท่าน บนและล่างนะครับนะครับซึ่งมีกี่ชั้นนะครับ ชั้นความลับสามชั้นก็แล้วแต่ชั้นที่ท่านจะทับประทับทุกหน้าที่ท่านจะดำเนินการส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับสำนวนรายงานการสืบสวนหาข้อเท็จจริงกับสำนวนรายงานการสอบสวนคือสวหก ของกรรมการสอบสวนเขาก็จะประทับทุกหน้า นะครับ ถ้าเป็นปกครับท่านทีนี้เห็นไหมครับข้อสองให้ยึดไว้ด้วยครับผมผมขออธิบายในข้อนี้เลยนะครับเอกสารที่เป็นเข้าปกนะครับก็ให้แสดงในด้านนอกของปกด้วยนะครับทั้งปกด้าน
หน้าแล้วก็หลัง
หน้าและก็ด้านหลังนะครับก็ประทับตรงไหนเหมือนกันครับปก
บน
บนกับล่างด้านหลังก็บนกับล่างชัดเจนนะครับแสดงว่าทั้งปกและเนื้อในให้ประทับตรงกลางหน้ากระดาษบนและล่างโอเคเข้าใจตรงกัน ต่อไปครับ ยี่สิบสาม ข้อมูลข่าวสารที่เป็นสภาพที่เป็นการเขียนเป็นฟิล์มเป็นภาพถ่ายเป็นแผนผังให้แสดงชั้นความลับในลักษณะตามข้อใด ที่เป็นฟิล์มนะครับท่านฟิล์มที่ท่านถ่ายภาพหรือฟิล์มอะไรต่างๆนะครับท่าน ถ้ามันเป็นชั้นของความลับที่เราจะต้องปกปิดอันนี้ไม่เกี่ยวกับพวกเราหรอกถูกต้องไหมครับแต่ให้รู้ไว้ใช่ว่านะรู้ไว้ใช่ว่าทุกข้อ เหมือนกันนะครับให้แสดงชั้นความลับตรงกลางหน้ากระดาษบนและล่างนะครับปกก็เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าตรงไหนที่มันเป็นพับเป็นม้วนก็ให้แสดงในชั้นพับของม้วนนั้นด้วยนะครับไม่เกี่ยวกับเรานะครับมาดูข้อนี้ เป็นแผ่นครับถ้าเขาถามว่าข้อมูลข่าวสารสภาพที่เป็นจานบันทึก เป็นซีดีครับเป็นแถบบันทึกเป็นแผ่นฟิล์มให้แสดงชั้นความลับตามข้อใดแสดงตรงไหนครับทุกข้อ ต้นฟิล์มปลายฟิล์มนะครับกับบนวัสดุที่บรรจุไว้ด้วยนะครับอ่าโอเค อ่ะ ควบคุมรับผิดชอบดำเนินงานเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารลับครับใครควบคุมครับ กำหนดชั้นความลับก็เป็นหัวหน้าหน่วยงาน นะครับแต่ถ้าเป็นคนควบคุมรับผิดชอบดำเนินการเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารลับเป็นใคร เป็นใครครับเจ้าหน้าที่ผู้กำกับผมน่าจะเอาช้อยให้อีกสักช้อยหนึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยงานของรัฐนี่ท่านจะหลงประเด็นเลยถูกต้องนะอันนี้ให้ตอบนายทะเบียนครับท่านโอเค ขีดเส้นใต้ไปนะควบคุมและรับผิดชอบการดำเนินการเขาเรียกว่านายทะเบียน ผมก็เลยถามว่าใครคือนายทะเบียนข้อมูลข่าวสารลับของท่านครับของโรงเรียนท่านนะครับ ใครครับคนที่ผู้บังคับบัญชาไว้ใจถูกต้องไหมครับท่านแล้วคนที่ท่านไว้ใจส่วนใหญ่ก็จะบอกในงานของธุรการใช่หรือไม่ คนที่รับผิดชอบงานธุรการเพราะฉะนั้นงานธุรการก็จะมีทะเบียนอยู่สองส่วนทะเบียนหนังสือลับนะครับท่านหนึ่ง ทะเบียนหนังสือลับ ลับรอเรือนะครับ ถูกต้องไหมครับกับทะเบียนหนังสือลับลอลิงครับท่านนึกออกไหมครับท่านสองฝ่ายนี้อย่าเอามารวมกันนะครับต้องแยกต่างหากเนี่ยเขาเรียกว่านายทะเบียนเขาจะเป็นผู้ควบคุมและรับผิดชอบนะครับ อ่าโอเคนะครับ ทะเบียนรับกับทะเบียนลับ โอเคนะอ่าโอเค ยี่สิบหกข้อใดไม่ถูกต้อง นายทะเบียนข้อมูลข่าวสารลับอ่ะนี่เนี่ยคือพูดถึงเจกี้นี่ครับเอาข้อไหนครับไม่ถูกต้อง ข้อหนึ่งไม่ถูกครับอย่าเอาไปรวมกันนะครับท่านต้องแยกออกนะครับแล้วก็ต้องมีการลงทะเบียนของเอกสารลับไว้ต่างหากโอเคนะ นะครับเพราะฉะนั้นอธิบายในข้อยี่สิบหกแล้วห้ามเอาไปรวมกับทะเบียนระบบสารบัญตามปกตินะครับผ่าน ข้อใดเป็นประธานกรรมการคณะกรรมการตรวจสอบข้อมูลข่าวสารลับไม่ใช่ประธานกรชนะครับคนละอย่างนะครับขีดเส้นใต้ใหม่นะครับทีนี้คณะกรรมการตรวจสอบข้อมูลข่าวสารลับครับท่าน
สำนัก
อันนี้คือใครครับ
ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรอง
นายทะเบียนอ่านายทะเบียนนะครับอ่าผมให้ท่านดูข้อนี้หน่อยนิดนึงข้อยี่สิบเก้าในระเบียบนี้นะครับเขาบอกว่าให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อมูลข่าวสารลับประกอบไปด้วยนายทะเบียนเป็นประธาน เจ้าหน้าที่อีกไม่น้อยกว่าสองคนเป็นกรรมการนะครับและให้ทำการตรวจสอบข้อมูลข่าวสารลับทุกทุกหกเดือน โอเค นะครับ ตอบข้อยี่สิบแปดได้ไหมครับท่านทีนี้
ได้
การตรวจสอบข้อมูลข่าวสารลับนะครับให้ตรวจสอบทุกๆหกเดือนทำไมต้องตรวจสอบหกเดือนครบหกเดือนรีบทำลาย รีบทำลาย นึกออกไหมครับไม่เหมือนทำลาย เอกสารตามระเบียบสารบัญปกตินะ ทำลายเอกสารตามระเบียบสารบัญปกติต้องครบอายุการเก็บของพรบข้อมูลข่าวสารใช่หรือไม่ ต้องทำลายตามปีปฏิทินถ้าเป็นระเบียบข้อมูลข่าวสารปกติและต้องทำลายภายในหกสิบวันนับตั้งแต่มีคำสั่งให้ทำลายโอเคไหมตามผมทันไหม อ่าอันนั้นระเบียบสารบัญถูกต้องไหมครับแต่อันนี้ถ้าเป็นข้อมูลข่าวสารลับการตรวจสอบข้อมูลต้องตรวจสอบทุกๆหกเดือนนะครับถ้ามีความจำเป็นรีบทำลายเพราะมันเป็นข้อมูลข่าวสารลับไงครับท่านถ้าเก็บไว้นานมันจะอาจการรั่วไหลนะครับโอเคนะอ่า ให้หน่วยงานของรัฐรายงานผลการปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารลับตามระเบียบนี้ต่อใคร
รายงานต่อไป
หน่วยงานของรัฐขีดเส้นใต้ครับหน่วยงานของรัฐก็คือหัวหน้าหน่วยงานของรัฐต้องรายงานข้อมูล การเกี่ยวกับการทำข้อมูลเอกสารลับต่อใครตอบผมหน่อยครับ อ่ามีมีคนตอบข้อสี่นะข้อนี้แปลกประหลาดเหมือนกันให้กาดอกจันครับท่าน ไอ้รายงานข้อมูลข่าวสารลับนี่ไม่ได้รายงานต่อนายกนะเพราะนายกเป็นคนรักษาการตามระเบียบใช่หรือไม่และไม่ให้รายงานต่อองค์การรักษาความปลอดภัยทั้งสามองค์การด้วยให้รายงานกับคนคนนี้ครับท่าน คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของทางราชการครับ ซึ่งอยู่ในพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการอ่าอันนี้เราออกบ่อยครั้งนะครับอ่า เหตุผลเพราะอะไรครับที่มันจะออกในมุมมองผมครับเพราะมันแก้ไขใหม่ล่าสุดครับท่านเป็นมาตราอ่าเป็นข้อยี่สิบเก้าทับหนึ่งเขาเขียนเขียนไว้หน่อยนะอ่านี่คือตัวแก้ไขใหม่นะครับ อยู่ในข้อยี่สิบเก้าทับหนึ่ง ข้อยี่สิบเก้าคือไม่ใช่ข้อยี่สิบเก้าของโจทย์นะครับท่านเป็นข้อยี่สิบเก้าของระเบียบครับแล้วก็เขียนทับหนึ่งไว้เขาบอกว่า ให้หน่วยงานของรัฐ รายงานผลการปฏิบัติงานเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารรัฐตามระเบียบนี้ภายในเดือนตอบเดือนไหนเขียนครับนี่ อ่าเดือนมีนาคมของทุกปีต่อเห็นไหมครับต่อคนนี้ครับต่อคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของทางราชการแล้วใครเป็นคนกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการ นายกรัฐมนตรีเป็นคนกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการรายงานโอเคผ่าน ตอบได้เลยครับท่านทีนี้ต่อเลยเราเข้าใจแล้วครับเห็นไหม นี่คือตัวปรับปรุงใหม่ล่าสุดนะครับระยะเวลาที่หน่วยงานของรัฐต้องรายงานการปฏิบัติงานเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารลับภายในเดือนไหนครับมีนาคมของทุกปีโอเค สามสิบเอ็ดข้อใดไม่ถูกต้องครับ ผมขออนุญาตให้จบพรบนี้นะครับอ่ะโทษจบระเบียบนี้นะครับ ค่อยทานข้าวนะครับ ข้อใดไม่ถูกต้องอันนี้ให้ตัดข้อสี่ออกเลยครับ ดำเนินการข้อมูลข่าวสารลับในทุกขั้นตอนต้องกำหนดจำนวนเจ้าหน้าที่ตามความจำเป็นการจัดสำเนาการขอเอกสารอะไรต่างๆนะครับจะต้องประทับว่าใครเป็นคนขอชื่ออะไรยศอะไรชั้นอะไรตามหลักเกณฑ์ตามปกติแนวปฏิบัติทั่วไปนะครับถ้าเป็นการโอนข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆนี่ก็ต้องทำบันทึกเรื่องการโอนการมอบไว้ด้วยแค่นั้นเอง แนวปฏิบัติข้อนี้ไม่ออกหรอกครับท่านไม่ออกหรอกแต่ให้รู้แนวปฏิบัติไว้เฉยๆนะครับ สามสิบสองการส่งข้อมูลข่าวสารลับออกนอกบริเวณครับท่านกาดอกจันเพราะผมรวมข้อสอบไว้หลายประเด็นอ่า ส่งข้อมูลข่าวสารลับส่งยังไงไม่ถูกต้องตัดข้อสี่ทิ้งนะครับ ตัดไปเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะพาแก้ให้มันถูกต้องด้วยนะครับ เอาแก้ข้อสี่ก่อนนะแก้ข้อสี่ก่อนนะครับผมจะได้อธิบายรอบเดียวเลยอ่ะแก้ครับ ให้ระบุเลขที่หนังสือวันเดือนปีส่งจำนวนหน้าหมายเลขหน้าและให้ระบุชั้นของความลับในชื่อหนังสือที่ตอบรับไปด้วยใบตอบรับห้ามระบุชั้นความลับ คุณได้รับหนังสือหรือยังอย่างนี้นึกออกไหมครับท่านคุณได้รับหนังสือหรือยังอย่างเงี้ยในใบตอบรับเนี่ยห้ามระบุว่ารับมากรับที่สุดนะครับหรือรับไว้ในหนังสือแบบตอบรับก็แค่บอกว่าได้รับหรือไม่ได้รับเฉยๆถูกต้องไหมครับอ่าประเด็นต่อไปครับ การส่งชั้นของความลับจะต้องบรรจุกี่ชั้น เอาข้อหนึ่งมาตอบครับเห็นไหมครับช้อยข้อที่หนึ่งเขาตอบว่ายังไง ต้องบรรจุซองเป็นลักษณะทึบแสงกี่ชั้นครับสองชั้นจำไว้นะครับอ่าไม่ใช่ใส่ซองเดียวแล้วก็ เอกสารนี่ก็ กึ่งกลางหน้ารับรับอยู่แล้วถูกต้องไหมครับถ้ามีปกก็บันทึกไว้ด้วยแต่บรรจุซองต้องบรรจุสองชั้นอ่า ข้อที่สองซองชั้นในครับทีนี้ขีดเส้นใต้คำว่าซองชั้นใน อ่าซองชั้นในต้องเป็นยังไงครับ จ่าหน้าซองนำส่งถึงผู้รับนะครับจากนั้นในซองชั้นในต้องประทับอะไรด้วยครับ รับทั้งหน้าซองและหลังซองนะครับอันนี้ซองชั้นในถูกต้องไหมครับ จากนั้นซองชั้นนอกครับท่านข้อสามครับ เหมือนกันจ่าหน้าซองอะไรต่างๆถึงตำแหน่งที่อยู่อะไรเหมือนกันแต่ต้อง ประทับชั้นความลับไหมครับ ไม่ต้องแค่นั้นเองโอเค ส่วนข้อสี่ใบตอบรับไม่ต้องประทับก็บอกว่าได้รับหรือไม่ได้รับเฉยๆโอเคยังครับนี่คือรายละเอียดการส่งออกข้างนอกนะ เพราะฉะนั้นบางครั้งท่านเห็นซองข้างในเป็นซองสีน้ำตาล จากหน้าซองถึงผอ.โรงเรียน จากสำนักงานเขตถูกต้องไหมครับท่านอ่าพอฉีกออกไปปุ๊บมีซองอีกซองหนึ่งทันทีแล้วซองข้างในนี้มีคำว่าลับนี่ก็ เตรียมหนาวไว้ได้ครับท่าน หนาวในที่นี้หมายความว่าหนาวตัวเองหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเราจะถูกแต่งตั้งกรรมการอะไรต่างๆหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนั่นคือการส่งนะเข้าใจนะครับอ่าอ่านครับ สามสิบสามครับท่านทีนี้เนี่ยออกข้อสอบครับดอกจันเลยครับท่านในระเบียบที่ผ่านมาไม่บอกสีของปกครับ
ข้อใดเป็น
อ่าถ้าท่านจะใส่ปกถ้าท่านประทับลับปกสีไหนลับมากปกสีไหนลับที่สุดปกสีไหนไม่ใช่อยากจะใส่ปกอะไรก็ใส่นะครับท่าน อ่าโอเคอ่ามาดูครับข้อใดเป็นสีปกนะครับของข้อมูลข่าวสารลับชั้นลับที่สุดลับที่สุดนี่คือ top secret ใช่หรือไม่เอาสีไหนดี มันลับที่สุดมันก็ต้องแดงใช่ไหมนั่นแหละครับผิดทันทีครับท่านนะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะให้ให้จำหนึ่งสองสามครับตีกรอบหนึ่งสองสามไว้ อ่าตีกรอบหนึ่งสองสามไว้ตีกรอบข้อหนึ่งข้อสองข้อสามไว้ครับท่านผมเรียงให้ท่านเรียบร้อยแล้วครับท่าน ลับที่สุดเหลืองอย่าแดงอย่าแดงต่อไปลับอะไรครับ ลับมากลับมากก็แดงลับ น้ำเงินออกบ่อยครั้งมากครับทุกครั้งเลยไม่ใช่บ่อยครั้งเลยแหละครับท่านออกทั้งท่านรองเขตออกทั้งผอเขต นี่ปกนะแต่พวกเราบอกว่าลับที่สุดแดงไม่ใช่นะครับอ่าลับที่สุดต้องปกสีเหลืองอ่า ลับมากก็ปกสีแดงนะครับส่วนลับเฉยๆก็สีน้ำเงินโอเค อ่ะสามสิบสี่ข้อใดเป็นสีของปกชั้นลับมากตอบได้เลยครับท่านทีนี้ไล่ละแดงลับมากแดงต่อไปครับลับสีอะไรครับ น้ำเงินสามสีนี้เท่านั้นนะโอเค สามสิบหก อย่าจำแดงเหลืองน้ำเงินถ้าจะสับสนท่านต้องจำเหลือง เหลืองแดงน้ำเงินอ่าโอเค สามสิบหก การส่งข้อมูลข่าวสารลับออกนอกประเทศทำยังไงครับทีนี้ไม่เกี่ยวกับเรารู้ไว้ใช่ว่าครับตอบข้อหนึ่งกับข้อสองครับต้องปฏิบัติตามระเบียบของ ถุงเมลการทูตขีดเส้นใต้ไว้ ข้อนี้เฉลยข้อสี่อ่าแต่ถามว่าระเบียบนี้เขาเรียกเรียกว่าระเบียบอะไรในการส่งข้อมูลลับออกนอกประเทศเราเรียกว่าระเบียบว่าด้วยถุงเมลการทูตอ่าแปลกดีไหมครับอ่า ต่อไปก็ข้อสองให้ใครล่ะเป็นคนส่งเจ้าหน้าที่ที่มีฐานะเป็นทูตเป็นคนถือไปส่งอ่า แปลกดีนะกันนะครับรู้ไว้ใช่ว่ารู้ไว้ใช่ว่า อ่าต่อไปครับสามสิบเจ็ด การส่งข้อมูลข่าวสารลับทั้งในประเทศและส่งออกนอกประเทศโดยกรณีส่งทาง โทรคมนาคมนะครับ ใครต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของใครครับ นายกองค์การรักษาความปลอดภัยหัวหน้าหน่วยงานของรัฐหรือนายทะเบียน ถ้าจะส่งออกข้างนอกโดยโทรคมนาโทรคมนาคมต้องผ่านองค์การรักษาความปลอดภัย โอเค สามสิบแปด ข้อใดถูกต้อง อันนี้ตอบถูกทุกข้อผมจะขออนุญาตอธิบายก่อนนะครับการเก็บรักษาครับท่าน การเก็บรักษาข้อมูลข่าวสารลับให้หน่วยงานของรัฐเก็บรักษาในที่ปลอดภัยจำไหมครับคิดเก็บที่ปลอดภัยเก็บที่ไหนได้เขาถามว่าตอบแค่เดียวครับที่ปลอดภัยอ่าต่อไปครับยืมได้ไหมข้อมูลข่าวสารนี่ยืมกันได้ไหม ยืมได้แต่ให้ใครอนุญาตครับ หัวหน้าหน่วยงานรัฐขีดไว้ถ้าจะยืมเอกสารการขอเอกสารการได้นะครับ หัวหน้าหน่วยงานของรัฐจะพิจารณาสั่งทำลายข้อมูลข่าวสารชั้นลับที่สุดได้ในกรณีไหน เสี่ยงต่อการรั่วไหลและการ เกิดอันตรายแก่ประโยชน์แห่งรัฐอ่าก็สามารถทำลายได้ทุกชั้นนั่นแหละนะครับผ่าน มาดูข้อนี้สิ หัวหน้าหน่วยงานของรัฐจะสั่งทำลายข้อมูลข่าวสารลับต้องส่งข้อมูลข่าวสารลับเพื่อให้ใครตรวจก่อนครับเพื่อเก็บรักษาก่อน ใครดีอันนี้ก็ตามพรบข้อมูลข่าวสารของทางราชการท่านต้องส่งให้ ผมว่าแล้วท่านจะไปตอบองค์การรักษาความปลอดภัยหรือไม่ก็นายทะเบียนแปลกอีกแล้วนะครับข้อนี้ครับถูกต้องไหมครับท่านต้องส่งหอจดหมายเหตุแห่งชาติอ่า เหมือนกันกับเราตรวจสอบข้อมูลลับใช่ไหมตรวจสอบข้อมูลข่าวสารลับก็ส่งให้คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของทางราชการกูสิทำไล่ลับก็แห้งแล้วกูก็ต้องส่งไปให้หอจดหมายเหตุแห่งชาติอยู่ มันเลยออกข้อสอบทำให้เราเกิดความสับสนครับท่าน กาดอกจันไว้หน่อยนะสามสิบเก้า อ่า ต่อไปครับข้อใดเป็นประธานคณะกรรมการทำลายข้อมูลข่าวสารลับครับท่านทีนี้ ประธานประธาน นายทะเบียนเยี่ยมนายทะเบียนนี้เป็นประธานตรวจสอบด้วยใช่หรือไม่ อ่านายทะเบียนนี้เป็นประธานตรวจสอบด้วยนะครับและเป็นประธานคณะกรรมการทำลายข้อมูลข่าวสารลับด้วยนะครับ สี่สิบเอ็ดข้อใดแต่งตั้งกรรมการทำลายข้อมูลข่าวสารลับ หัวหน้าโอเค สี่สิบสองเมื่อทำลายข้อมูลข่าวสารลับแล้วเสร็จให้จัดทำใบรับรองขีดเส้นใต้ก่อนครับ
ใบรับ
ทำลายแล้วตุ๊กปุ๊บต้องออกใบรับรองการทำลายข้อมูลข่าวสารลับนั้น นะครับว่าหนังสือลับนี้เลขที่เท่านี้ได้ถูกทำลายไปเมื่อวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับอ่า ตามข้อใดครับ ภายในเท่าไหร่ครับ ผมเก็บรักษาใช่ไหมนี่ keyword อยู่ที่เก็บรักษานะครับ เก็บรักษาไว้ไม่น้อยกว่าหนึ่งปีใบรับรองนะครับ ต่อไปครับ สี่สิบสามดอกจันให้เลยนะข้อนี้นะข้อสี่สิบสองนะครับ ต่อไปครับสี่สิบสามการปฏิบัติในกรณีฉุกเฉิน ให้หน่วยงานของรัฐจัดให้มีแผนปฏิบัติ ในเวลาฉุกเฉินเราเรียกว่าแผนอะไรตอบให้ได้นะนี่ แผนอะไรครับแผนเผชิญเหตุอ่าโอเค หมดแล้วครับ